สวัสดีค่ะ ตอนนี้ไกด์แพทอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ คุณผู้ชม ที่อยากเดินบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมแบบว่าราคาเบาๆก็ มาเดินกันได้นะจ๊ะ นี่นะคะ บรรยากาศวันนี้ไม่ร้อนมาก นี่นะคะ บรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์104,000ลาย ที่คุณผู้ชมอยากได้ก็เยอะแยะ ไปหมดเลย ค่ะพี่ต้อมค่ะ ร้านพี่ต้อมจะเป็นโทนสีแบบว่าออกทึมๆเพราะว่าเป็นผ้าไหมของ ผู้เชี่ยวชาญชีวิตนะคะ <laughs> ผู้เชี่ยวชาญชีวิตก็หมายถึงว่า สีจะเป็นโทนผ้าไหมสุรินทร์โทนนี้เลยนะ ผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดสุรินทร์มีคนถามหาสรงสีเขียวส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีนะคุณผู้ชม นี่นะคะผ้าไหมสุรินทร์104,000ลาย ค่ะ104,000ลายผ้าไหมสุรินทร์นะคะ มีคนถามหาสรงเขียวเราก็ไม่ค่อยโทรเราก็จะทอแต่สีมาตรฐานเนาะ นี่จะเป็นสีเคมีหรือธรรมชาติคะ
สีตัวนี้จะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ตรงนี้จะเป็นสีเคมี
อ๋อสีเคมี นี่นะคะ104,000ลายผ้าไหมสุรินทร์จริงๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลัง นี่จะเป็นผ้าไหมทอตีเกลียวหางกระรอก จะยากกว่าสามตะกอทั่วไปแล้วก็ใช้ไหมมากกว่าเนาะ
ใช่ไหมมากกว่าค่ะ
มันจึงราคาแพงกว่าเนาะเพราะบางคนถามว่าสามตะกอเหมือนกันทำไมราคา
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช้สองเส้นควบเนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้เราจะตีเกลียวเป็นหางกระรอก
ตีเกลียวเป็นหางกระรอกมันจึงยากกว่านะคะ แล้วก็จะมีความมันวาวและก็สวยกว่าด้วยนะคะ นี่นะคะจากบ้านขวาวเท่านั้นเลยถึงจะให้คะแนน ในเรื่องของการทอสวยๆแบบนี้นะคะ ตีเกลียวหางกระรอก